ดีมากครับ อีกนิดนึงครับ โอเค อีก 30 วิครับ ดีครับ ดีมาก ขยับนิดนึงครับ ยกแขนสูง ดีมากครับ เก่งมากครับ นิดนึงครับ 10 วิครับ 10 วิครับ เก่งมากครับ นิดนึงครับ โอเคครับ พอครับ เรียบร้อย ปิดคลิปครับ